สวัสดีค่ะ จากเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้นะคะทุกคนมะนาวมาตรวจสอบความเรียบร้อยของรถยนต์ค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้ค่ะเป็น Honda Jazz รุ่น อาร์ เอส นะคะ อาร์ เอส คันนี้ค่ะสีขาวมุกค่ะ ราคาจำหน่ายค่ะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท บวกค่าสีอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รวมเป็น เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตเริ่มตรวจสอบจากด้านหน้าของรถยนต์ก่อนนะคะ ฟิล์มนะคะที่มะนาวแถมให้ลูกค้าค่ะ เป็นฟิล์มของลามิน่าค่ะ รับประกัน สาม ปี ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มนะคะ บานหน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็รอบคันค่ะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Honda Jazz อาร์ เอส นะคะ ก็คือด้านหน้าไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วเนาะ เพราะว่ามีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ หรือว่ากันชนหน้านะคะ มีมาให้จากโรงงานแล้วค่ะ ถัดมานะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าที่แถมให้ลูกค้านะคะ ก็คือคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งทั้งหมดแล้วทั้ง สี่ ชิ้นค่ะ ถัดมานะคะ เสาอากาศค่ะแบบครีบฉลาม มะนาวติดตั้งให้ลูกค้าแล้วนะคะ เรียบร้อย เดิมสำหรับ Honda Jazz ค่ะ จะเป็นเสาอากาศแบบสั้นนะคะ Honda Jazz รุ่น อาร์ เอส นะคะ มีชุดแต่งมาแล้วจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตกันชนหน้าหลังนะคะ มีมาเฉพาะรุ่น อาร์ เอส แล้วนะคะสำหรับล้อแม็กเนาะขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ล้อจะใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆเลย กระจกนะคะ มองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ มือจับประตูสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายของรถยนต์กัน อุปกรณ์นะคะ ที่มะนาวแถมให้ลูกค้านะคะ เพิ่มเติมก็จะมีปลอกถ้อยเสียนะคะ ตรงนี้ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ของแถมอื่นๆที่มะนาวแถมให้ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นนวมหุ้มเบลต์นะคะ นวมหุ้มเบลต์จะเป็นของ Honda นะคะ ถาดท้าย ถาดท้ายของแท้ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ มีคำว่าแจ๊สด้วย เปิดได้ถาดท้ายมานะคะ จะมีชุดเครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ใต้นี้เลย แล้วก็ถ้าเปิดตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะมียางอะไหล่อยู่ในรถให้เลยนะคะ อุปกรณ์ครบถ้วนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มะนาวมีแถมนะคะ แถมเบาะหนังให้ลูกค้าค่ะ ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเบาะสีดำด้ายสีแดงค่ะ สปอยเลอร์ก็มีมาจากโรงงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ภายในนะคะ คันนี้นะคะมะนาว ติดตั้งไฟส่องสว่างเท้านะคะ ให้ลูกค้ามองเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะจะเป็นสีแสงสีฟ้านะคะสำหรับ Honda Jazz เนาะไฟส่องสว่างที่เท้า เบาะหนังนะคะ เป็นเกรด พี วี เป็นเกรด พี วี ซี นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เบาะสีดำค่ะ เดินตะเข็บด้ายสีแดง เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ลายนี้แบบนี้มีที่เฉพาะโคราช Honda เท่านั้น กับเซลล์มะนาว Honda เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจติดตั้งแบบนี้นะคะ ทักมาหามะนาวเนาะ นอกจากติดตั้งบริเวณเบาะแล้วนะคะ ยังติดตั้งบริเวณแผงประตูด้านข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ คือคันนี้เพิ่งติดฟิล์มนะคะ จะยังไม่ติดกล้องให้เนาะ เพราะว่า ต้องให้ฟิล์มนะคะ แห้งก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถเลยเนี่ย จะทำให้กล้องเราเนี่ยไปดูดกันกับฟิล์มหน้ารถนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายของฟิล์มได้นะคะ กล้องบันทึกหน้ารถจะอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีใบรับประกันฟิล์มนะคะ แล้วก็ใบรับประกันเบาะหนังให้ด้วยนะคะ ฟิล์มรับประกันสามปี เบาะหนังรับประกันหนึ่งปีค่ะ สำหรับด้านในนะคะ คันนี้เนาะอย่างที่มะนาวแจ้งเป็น Honda Jazz รุ่น อาร์ เอส นะคะ มะนาวตั้งเวลาให้ลูกค้าแล้วค่ะ เรียบร้อย แล้วก็รวมไปถึง เอกสารต่างๆนะคะ จะอยู่ภายในรถเนาะ เดี๋ยวมะนาวเตรียมไว้ให้นะคะ คันนี้นะคะ เตรียมส่งที่จังหวัดอุดรธานี คันนี้เตรียมส่งมอบที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ขนส่งด้วยรถสไลด์นะคะ ลูกค้าไม่ได้ขับไปเองเนาะ ก็สำหรับ Honda Jazz นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำฟรีประกันเนาะ แล้วก็แถมในส่วนของ Honda Ultimate Care นะคะ ก็คือฟรี Ultimate Care ก็คือการขยายการรับประกันรถยนต์เพิ่มให้ด้วยนะคะ สองปีหรือ สี่หมื่น กิโลนั่นเอง สำหรับ Honda Jazz นะคะ ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ในบางรุ่นบางสีสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามมะนาวทางเพจนะคะ หรือว่าแอดมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ สนใจออกรถยนต์ Honda นึกถึงมะนาว Honda นะคะ สวัสดีค่ะ